สบายดีพี่น้องครูดอยเด้อพี่น้องเอาชื่อว่ามือนี้ครูดอยมาเป็นบา้าวดอยอีกมือหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะคือบ้าวดอยมาอยู่ให้เนาะคือพี่น้องได้เห็นนี่แหละคือเดี๋ยวนี้ครูดอยกําลังจะมามาย่งมาฮักซารีอยู่ให้เนาะพี่น้องคือเนาะนี่เนาะเกินมือมือนี้จะเป็นบ้าวดอยอีกมือหนึ่ง เอาเนาะพี่น้องคือตัวนี้จะเป็นให้ที่ว่าครูดอยไปเนาะคือครูดอยกําลังจะไปฮักซาลีพี่น้องคือยูให้ของปชาชนเขาหรือว่าของพ่อแม่พี่น้องเขานอกจากที่ว่าเขาปลูกเขาแล้วเขาจะปลูกหลยๆอ่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องคือตัวอย่างจะเป็นตัวนี้เนาะคืออ้อยคืออันนี้เนาะคือยอดมักน้ำเนาะพี่น้อง ตัวนี้จะเป็นกบมักแตงพี่น้องเนาะคือตัวนี้เป็นกบมักแตงไเนะพี่น้องเออหมายคามว่าบบเมนแต่เขาจะปลูกเข้าพี่น้องเขาจะปลูกลายล้าอย่างพี่น้องคือลักลกล,กละเม่นเข้าแล้วก็ปลูกอันเครืองกินพร้อมเนะพี่น้องคือจะมีทั้งอ้อยมีซาลีมียอดมักอื้อยอดมักนำเนาะหรือว่าจะมีมักแตง เนะาะเพราะว่าเวลายัางเฮ่ามาเฮ็ดเวียกนะเวลาเฮามาเฮ็ดเวียกเวลาเฮายักเข้า,ย,ายักนํำเนียเหาบบจำเป็นไปซอกอยู่บอนอื่นไหมครว่าอยู่ให้เฮาก็มีเฮ็ดเวียกเมื่อยมาเฮายักเข้าเฮาก็เก็บพักฮักนอยอยู่ให้เฮาที่ว่าเฮาปลูกหั่นแล้วก็มาเฮ็ดกินเนาะพี่น้องเนาะโอเคพี่น้องคือเดี๋ยวนี้ครูดอยได้มาหอดบอลที่ว่าครูดอยจะฮักสลีแล้วเนาะ หมายความว่ายูเทิงมันจะบ่มีเนาะพี่น้องเนาะคือ,อยูเทิงมันจะบ่มีส่สลีเพราะว่าเขาบ่ได้ปลูกยูเทิงเนาะแต่ว่าเขาได้มาปลูกอยู่ลุมพี่เนาะเดี๋ยวนี้นครูดอยได้มาหอดอยู่บนมีสลีแล้วบัดนี้ครูดอยจะลองฮักสลีเบิ่งนี่อยู่นี่อยู่นะนี่แหลยเอาใส่เลยแล้วนี่ได้ตัดทิ่้งมันนะตัดทิ่มมันนะนะอันนี้จะได้ตัดทิม่มอยู่นี่เลย <Okay. S 1> โอเคโอเคอันนี้นูกดีฮักแล้วนี่ ยัง,งยังบดีเถื่อมาเขาว่าพี่น้องคือตัวนี้มันยังอ่อนพี่น้องเรายังบดีหักเถื่อยังบมีแกนเถื่อเขาว่าอยู่ในมันยังบมีแกนเถื่อแล้วเราจะหักตัวที่ว่ามันเป็นกินแล้วมันมีแกนแล้วเนาะคือตัวนี้เขาว่ายังยังบุกแก่เถื่อยังบดีกินเถื่อเขาว่าเอาอไปซอ่อมทำไมนี่เถื่อแล้วกันเนาะแกเลี้ยอันนั้น,ะนี่น ตัดทิมตัดที่มนนี่ยตัดยังยังตัดทิมเนาะเนาะคือแบบนี้เนาะคือตัวนี้ไม้ขวาหลังจากที่ว่าหักสลีแล้วบนี่เฮาต้องได้ตัดทิมเฮาโบตัดทิมคือมันจะกีดเข้าเพราะว่าเข้ามันจะขึ้นบ่บ่งาเนาะพี่น้องเนาะแล้วหม้ควาาหักสลีแล้วแม่นเฮาจะต้องได้ตัดกุกสลีตัวนี้ทิมเนาะคือบอนที่ว่ามันมีเข้าคือตัวยาบอนมันมีเข้าเราต้องได้หัก เพืออ่อเฮ็ดให้มันมันน้อยแบบนี้เนาะเพือ่อใบใบมันมากีดเข้าแล้วก็เป็นแบบนี้เนาะพี่น้องแล้วก็ทิ่มแบบนี้เนาะเอาเาไปต,ต่อไปเลยอะไรอีกนี่อันนี้ดูอันนี้ดีแล้วนะีอ่อเอออันนี้ดีแล้วเนะน,น,นานะนีณบดดิฉั้ก็มดดิเออหัวดีเธอเนาะ โ okay, no. อเคเนาะเหอที่นี่มันมีถ้มามันมีบอนป้าหรือว่ามันโมแกมท้าเหมือนหากิ้มตี่นี้เลยได้เนะาะนั้นด้วยดีอ่ะดี นี่พี่น้องถ้ามันอยู่ในกุ๊กเข้าแบบนี้เขาจะฮักมันให้มันน้อยแบบนี้เนาะเพื่อบ่ให้มันขีดกุ๊กเข้าเนะพี่น้องไปลุมพ่นแหล ดีแล้วกันนี่ะโอเคพี่น้องคือหลังจากที่ว่าเอาฮักสลีไประยะหนึ่งแล้ววันนี้เราได้สลีพอที่ว่าสมควรแล้วเนาะคือ ได้สลีตามจำนวนที่ว่าเราต้องการแล้ววันนี้เราข็จะเอาสลีไปเทียงให้เนาะเพื่อไปนึ่งกินน่นนาะเอาสำหรับคลิปนี้ก็วิญญาณร้ายพี่น้องคือแต่มีแต่ต่านี้แล้วสำหรับวันนี้ครูโดยกล่าวคำว่า,บวา,บวาสบายดี